สวัสดีครับ ผมมโนกคนทำไร่วันนี้ พามาดูแปลงข้าวโพดที่เคยทำรุ่นที่ลง YouTube ไว้คลิปกันก่อนนะครับ แปลงติดบ้านเลย ตอนนี้กำลังออกดอกหัวเลยครับ นี่ครับวันเช้านี้หมอกแน่นเลยครับ มองไม่เห็นบ้านหลังที่ห่างๆไปเลยครับ งามมากครับข้าวโพด เพราะทำรุ่นไว้เตียนครับ ไม่มีอะไรมาแย่งปุ๋ยแน่ครับ นี่ครับ ดูหัวดอกหัวครับ ฝนดีตลอดเลยครับกลางคืนก็พรำทั้งคืนแซะทั้งคืนครับ รุ่นนี้มีอยู่100 กว่าไร่ครับ กำลังออกดอกหัวแล้วฝนก็ชุกดีช่วย ขอให้ฝนดีอย่างเดียวครับตอนนี้ นี่ครับบ้าน ห่างไปสัก300 เมตรนี่มองไม่เห็นนะครับมืดตึ๊บ ไอ้ริมๆนี่ติดทางพี่ชายถ่ายไว้มันก็เลยไม่ค่อยโตครับร่องริมร่องหัวงานนะครับแต่ในแถวโตหมดครับเนี่ยครับ ถ่ายเป็นร่องน้ำลึกแล้วหยอดลงไปนะครับมันเหมือนไม่มีธาตุอาหารอะไรเงี้ย นี่ครับในแถวจะงาม ใบอ่อนอะไรเงี้ย ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม